สบายดีสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งสินค้าในลาวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องพี่น้อง เพราะว่าเราเบิ่งราคาสินค้า เพราะว่าส่วนหลายสินำเข้าจากต่างประเทศหรือว่าจากเวียดนาม อันนี้คือหมี่เวียดพี่น้อง อันนี้คือหมี่ไทยพี่น้อง หมี่ไทย มื้อนี้สิมาเบิ่งว่าเป็นหยังราคาสูงขึ้นเกือบสองเท่าตัวพี่น้อง บ่ว่าช่วงนี้ก็สิมีวิกฤตน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมหลายๆพื้นที่ของประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง สู้วิกฤตนี้ไปนำกันพี่น้อง ว่าน้ำท่วมนครหลวงเวียงจันทน์หนักๆคือคือเมืองไชธานีพี่น้อง เพราะว่าเราเห็นในข่าวเนาะ
บ้านเฮาก็ได้
น้ำมันแพงพี่น้อง
ในบ้านเฮาบ่ทันนี้สิบห้าพัน
ค่าเงินบาทก็แข็งค่าคือเก่าเนาะ ยังยังยังช่วงนี้ก็เรตราคาแลกเปลี่ยน หนึ่งพัน บาทเท่ากับ สี่แสนเก้าสิบห้าพันกีบพี่น้อง เลข เรตแลกเปลี่ยนเนาะ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ สี่แสนเก้าสิบห้าพันกีบพี่น้อง เรตแลกเปลี่ยนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม มื้อนี้สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสินค้าอันนี้คือหมี่เวียดกับหมี่ไทยพี่น้อง อันนี้มามาเบิ่งว่าจากหกเดือนผ่านมาว่ามันขึ้นส่ำใดพี่น้อง อันนี้คือหมี่เวียดเนาะ หมี่เวียดนี่ก็คืออั่นถ้าย้อนไปหกเดือนขึ้นหลังก็ตกอยู่ประมาณซองหนึ่งพันกีบพี่น้อง ซองหนึ่งพันกีบ อันนี้คือหมี่เวียดพี่น้อง แต่มาถึงปัจจุบันวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม ราคาพุ่งขึ้นสอง สองเท่าตัว นั่นนั่นก็คือราคา สามพันกีบพี่น้อง ถือว่าสูงแฮงเลยพี่น้อง เกือบสองเท่าตัวแม่นเกือบนะสองเท่าตัวเลยพี่น้อง อันนี้คือหมี่ไทยพี่น้อง อันนี้หมี่ไทยเนาะยำยำจัมโบ้น่ะหมี่ไทยยำยำจัมโบ้น่ะราคาแต่ก่อนราคาซองหนึ่งพันห้าร้อยกีบพี่น้อง แต่มาถึงปัจจุบันนี่ราคาซองหนึ่งสามพันห้าร้อยกีบ ถือว่าสูงแฮงเลยพี่น้อง ถือว่าสูงในในประวัติการเลยแล้วของบ้านเฮาเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พี่น้องสิมารีวิวเบิ่งเพราะว่าเฮามีไข่แต่เฮาหาซื้อไข่บ่ได้เห็นพี่น้องว่าไข่ขาดตลาด เพราะว่าไข่ก็ราคาฟองหนึ่งก็ฟองละ สองพัน กีบ แต่ก่อนฟองหนึ่งหน่วยหนึ่งตกอยู่ประมาณหน่วย หนึ่งพัน กีบพี่น้องพี่น้อง เพราะว่ามาถึงปัจจุบันก็สามหน่วย ห้าพัน เนาะ ไข่ขาดตลาดก็เลยเฮาบ่ได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งก็มื้อนี้ก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแบบมาม่าอะไรก็น้ำมันยังสูงขึ้นคือเก่า เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเฮาก็ช่วงนี้ก็วิกฤตหนัก คือน้ำมันเงินเฟ้อก็เงินเฟ้อของค่าครองชีพก็สูงพี่น้องก็น้ำท่วมนำพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกอย่างต่อเนื่องพี่น้องก็เป็นห่วงคือกันเนาะ หลายคนก็ให้ผ่าวิกฤตนี้ไปนำกันพี่น้องกับด้วยความห่วงใยกับช่องบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้องจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันสู่ผู้คนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มารีวิวแบบ อันเก่าพี่น้อง อันนี้แหละคือมาม่าว่าราคามันสูงขึ้นแฮง ก็เลยมารีวิวพี่น้องเบิ่งราคาในประเทศลาวสองสองอย่างนี่ มีเวียดกับมีไทยนี่ ราคาสูงสูงแบบสองเท่าตัวพี่น้อง อันนี้คือมันสูงสุดแล้วคือในราคาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อช่วยกันกดติดตาม ก่อนอื่นก็ขอขอขอบใจสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายพี่น้อง